ยังมีใคถามทำไมเป็นไนครถึงรักและอมยิ้มแค่ได้ชมพระบารมีก็ยิ้มนาตนาถ้าหากมอธิบาเเยเหตุผลนานคงต้องใช้เวลาท่าชีวิตนี้เพราะทำๆเพื่อ ท่ามาพรองราชาชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดีท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดีที่แผ่นดินนี้มีราชาผูทา้ทรงธรรมทรงเป็นนิยม ธอมีใครถามทำไมคนไทยจึงรักพระองค์อย่างนี้